คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันได้แก่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทยและสภาหอการค้าไทยประเมินครับว่าไทยเป็นประเทศเป้าหมายหนึ่งของสหรัฐ เนื่องจากมีส่วนต่างอัตราภาษีศุลกากร และการเกินดุลกับสหรัฐในระดับสูง ธุรกิจอุตสาหกรรมที่เน้นการส่งออกเช่นอิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์และชิ้นส่วน รวมไปถึงปิโตรเคมีของไทย อาจเผชิญความเสี่ยงมากขึ้น และยังต้องจับตาผลกระทบทางอ้อมผ่านคู่ค้าสำคัญเช่นจีน รวมทั้งอาจเกิดปัญหาสินค้าจีนทะลักเข้าไทยอย่างรุนแรง และไทยอาจจะต้องนำเข้าสินค้าจากสหรัฐมากขึ้นด้วย มาดูราคาทองคำกันหน่อยครับ วันนี้ยังคงได้รับผลกระทบจากความกังวลนโยบายภาษีของทรัมป์นะครับที่หนุนแรงซื้อทองทั่วโลกในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยและราคาอยู่ในระดับสูง วันนี้ราคาปรับเปลี่ยนไปถึง 14 ครั้ง ปิดตลาดไปที่ระดับราคาเท่ากับเมื่อวานนี้ครับโดยทองคำแท่งขายออกบาทละ 50,600 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 51,400 บาทนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ